จริงแล้วแนวทางการรักษาก็คือผ่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็เอา มะเร็งในส่วนของไทรอยด์ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีมะเร็งที่กระจายไปตามต่อมน้ำเหลืองอีกประมาณ 10 กว่าจุด ซึ่งก็เอาออกไปได้เกือบหมดนะคะ คุณหมอใช้คำว่าเกือบหมดก็แสดงว่ายังไม่หมด แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการกลืนแร่หรือว่าเหมือนกับให้คีโมค่ะ แต่ว่าการกลืนแร่คุณหมอก็หวังว่าจะทำให้มะเร็งที่เกือบหมดน่ะหมดไป แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่หมดไปอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็อยู่ใน ขั้นตอนของการ ตรวจทุก 3 เดือนและ 6 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ตรวจเลือดทุก 3 เดือน แล้วก็อัลตราซาวด์ทุก 6 เดือนว่า ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันโตขึ้นไหม แล้วมันโตขึ้น มากแค่ไหนในทุกๆ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ยังเป็นแนวการรักษาเบื้องต้น แต่คุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่สบายใจหรือว่าคิดว่ามันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เราอยากจะผ่าก็ผ่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ายังไม่อยากผ่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่อยากผ่านะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีช้อยแค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ พอมาที่นี่ก็ได้คุยมากขึ้นทาง โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่นะคะ เขาก็สมัยใหม่จริงๆ เขาจะมีช้อยให้เราเลือกอีก 2-3 ช้อยส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปคุยจริงๆแล้ว ได้ทำการตรวจอย่างละเอียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้เหลืออยู่2 ช้อยส์ค่ะ ก็คือผ่าตัดไปเลย ตัดใหญ่ไปเลย ซึ่งเราก็ยังไม่อยากเลือกอันนั้นนะคะ กับอีกอันนึงคือเป็นการ ฉีดเหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่เป็นมะเร็งอะค่ะ คือคนเป็นมะเร็งทุกคนนะคะ มันจะมีภาวะภูมิตก แล้วน่าจะเข้าใจกันอย่างสมมติลูกเป็นที่ช่วงคอใช่ไหมคะ ส่วนตรงเนี้ยจะชัดมาก เวลาที่แบบอยู่ๆนอนน้อยเงี้ยค่ะ ระบบประสาทก็จะสรวนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ จะได้กลิ่นควันตลอดเวลาเหมือนใครจุดธูปอะค่ะ <laughs> คือออกแนวไสยศาสตร์นิดนึงอะไรเงี้ย เหมือนเฮ้ยใครมาเตือน <laughs> มาเตือนว่าแบบจะไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีแพ้อะไรเงี้ยค่ะ ตาบวม หัวบางทีปูดมาข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอยู่ในโซนเนี้ยค่ะ แล้วเรารู้ว่า อ๋อ เวลาคุณหมอพูดว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ย ภูมิมันตกง่ายอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริง มันทำให้เรา อยากไปฉีดเซลล์ต้นกำเนิดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึง มันก็ช่วยทำให้ เซลล์โดยรวมเราอะค่ะ แข็งแรงและไม่กลาย ไม่ขยายให้ใหญ่ขึ้น มันเป็นการชะลออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ย คนที่เป็นแบบ ชะลอได้ สามารถเลือก choice นี้ได้คนที่ไม่เป็นก็สมมติคุณพ่อคุณแม่เป็นอยากจะดูแลตัวเองก็เลือก choice นี้ได้หรือคนที่ป่วยหนักๆอายุเยอะๆแบบ80-90แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารักษาไป คีโมไปก็ ถ้าเกิด stage สุดท้ายนะคะอายุจะ100อย่างเงี้ยค่ะคีโมไปก็เหมือนทำลายร่างกายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้วิธีนี้เป็นการต่ออายุได้
อืมการไปตรวจเช็คอันนี้คือไปตรวจเช็คที่จีน
ค่ะ ก็มีส่วนของผลตรวจที่ไทยไปด้วยอะค่ะ แล้วก็มีพอไปบางทีบางซีดีของไทยกับของจีนเปิดไม่เหมือนกันนะคะ มีหลายคนเหมือนกันที่ไปแล้วเอาผลตรวจของไทยไปแต่เปิดไม่ได้ที่นู่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำการตรวจใหม่ โดยละเอียดอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆตั้งใจมันมีการพูดถึงการไปฉีดแร่ด้วยไหมครับพี่นุ๊ก
ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าจะไปฉีดแร่ได้ค่ะก็เลยคิดว่าสบายๆแค่ฉีดไม่ต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยพอคุณหมอไปตรวจดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า หนึ่งคือก้อนมันใหญ่กว่าที
ที่คิด่ไว้
คิดไว้สองคือมันไม่ได้มีก้อนเดียวมันมีสามก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่ามัน ไม่ควรที่จะฉีดแร่
อืมเป็นยังไงบ้างคะพี่นุ๊กตอนที่ได้ทราบว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็มีถึง3ก้อนด้วยเหมือนกัน
คือต้องบอกว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่หมอกันเลยนะคะวัฒนธรรมไทยกับจีนนะไม่เหมือนกัน <laughs> ไทยเนี่ยจะเป็นประเภทแบบ ไม่เป็นไรนะคุณหมอจะแบบพูด
อ้อมๆ
อ้อมๆไม่ค่อยให้รายละเอียดแบบชัดเจนมาก
เออ ค่ะ
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพูดน้อยแบบเราจะไม่ค่อยรู้ detail อะไรเยอะแล้วก็เวลาเราแบบ เวลาส่วนมากคุณหมอจะให้กำลังใจเฮ้ยยังไหวอยู่ในโซนควบคุมได้โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะไม่รู้ detail ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหลือก้อนเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่จีนนี่ไม่เป็นค่ะ
อืม
ที่จีนนี่ไปถึงวันแรกก็แบบให้เวลาเราเยอะมากคุยละเอียด เออ you รู้ไหมเนี่ยจากประวัติที่เอามาเนี่ยมีจุดเล็กๆที่ปอดด้วยนะ
อืม
เราก็ฮะ เราไม่รู้อะค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยรู้มาก่อน
เขาบอกว่าเนี่ยแต่ว่าเวลาเป็นตรงเนี้ยมันจะลามไปที่ปอดง่ายนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย มันดีนะคะมันดีตรงที่ว่าเราก็จะได้ดูแลตัวเองอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้ ก็คิดว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรียกว่าดีคนละแบบดีกว่าแต่ถามว่าวูบไหมมันวูบเหมือนกันค่ะวูบแล้วก็รอลุ้นน่ะรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าผลตรวจอีปอดนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็ไปอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ ถ้าเป็นหมอไทยก็อัลตราซาวด์ก็จะแบบ ติ๊ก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 อืมโอเคโอเค โตไม่เท่าไหร่นะ6 เดือนยังโตขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวไปรอฟังจากคุณหมอใหญ่นะ นี่คือสไตล์หมอไทยแบบ ทำให้ทุกอย่างมันง่ายๆใช่ไหมคะแต่จีนนี่ไปถึงอุ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋อมีตรงนี้นะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก้อนใหญ่สุดเลยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเอามือมาจับสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เอาให้เราเจอไหมเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะคนไข้อยากรู้นะ
อืม
เพียงแต่ว่าไม่อยากไปรู้แบบทีเดียวที่นั่นเพราะว่าเรามีความมั่นมาก่อนไง
อืม
เรามีความมั่นว่าเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยจากที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่ใช่คนเดียวมีคนไข้หลายคนที่มีความมั่นมาจากที่ไทยแล้วไปเจอที่จีนนะคะ
ค่ะ
แล้ว เขาก็คิดว่าเขาอะ โอเคเขาแค่ตามนุกมาเห็นนุกแบบไปสัมมนาด้วยเขาก็คิดว่าเขาอะไหว
อืม
เพราะหมอบอกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คิดว่าเขาอยู่โรงพยาบาลที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนจะไม่อยากมาอะไรเงี้ยแต่เขาก็เห็นนุกมาเขาก็ตามมาอะไรเงี้ยแล้ววันที่เราเจอกันที่สัมมนาเขาดูมั่นมาก เขาแรงแบบมั่นใจว่าเขาโอเคเงี้ยแต่วันที่มารักษาคือ ปรากฏว่ามาตรวจที่จีนเจอว่าลามไปอีก2จุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับว่า อ้าวทำไมเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยหรือนุกว่าลึกๆเขาก็กลัวล่ะค่ะ แต่เด็กผู้ชายมันจะมีความแบบ แม่ไม่เป็นไรหรอกแม่ตายยาก
อา โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดอย่างเงี้ยแม่ไม่ตายง่ายๆหรอกแม่จำไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้เขาพูดแบบนี้เลยเหรอคะ
แนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สไตล์ลูก
สไตล์เด็ก
ใช
แส่
เนาะ
ค่ะ
ดงว่ามีการเล่าให้ฟังกันตลอดใช่ไหมกับลูกเอง
ก็จะมีตอนที่เป็นใหม่ๆแล้วก็ไปออกรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รับรู้ตอนนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ ลึกๆนึกว่าเขากลัวนะเขาก็แบบมีเศร้าๆไปแต่หลังจากที่เขาเห็นเราใช้ชีวิตน่ะ แล้วแม่ก็ดูปกติเนาะแม่ก็คงไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยยังน่าจะไม่ได้เครียดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ได้เครียดตามเราเพราะเราก็ไม่อยากให้เขาเครียดไม่อยากให้ใครรอบตัวเราเครียดอะค่ะ
แล้วแบบเคยมี moment ที่เขาถึงขั้นแบบอาจจะมีสักครั้งนอนด้วยกันแล้วเขาแบบแม่อยู่กับหนูไปมี moment อย่างงี้เกิดขึ้นไหมคะแบบอยากให้อยู่กันนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะคะส่วนมากเขาจะแซวแบบถ้าสองคนโตเขาจะแบบแม่ตายยากอะไรเงี้ยแม่ไม่ต้องกลัวหรอกนะอะไรเงี้ยไม่ต้องเครียดแต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยเคยมีแบบเหมือนเขาเล็กมากเนาะเราก็กลัวว่า ไอ คือเราอะอยู่ด้วยสภาพมะเร็งเนี่ยเราน่าจะอยู่จนเขา เรียนจบมั้งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเรียนจบโรงเรียนอยู่แล้วคิดว่านะคิดไปเอง
อะฮะ
แต่มันก็ยังน้อยไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาเข้าวัยรุ่นเงี้ย10กว่าอย่างเงี้ยเราจะได้อยู่ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าสภาพจิตใจเขามากกว่าเราก็จะเอา หนังสือคือเขาเป็นเด็กชอบอ่านหนังสือแล้วก็หนังสือเรื่อง Monster Call อะค่ะ ให้เขาอ่านอะไรเงี้ยมีอยู่วันเขานอนนอนอยู่เขา ไออ่าน Monster Call จบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่มใหญ่อยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกตอนจบแม่เขาตายนี่อย่างเงี้ยค่ะทำไมยูเอาหนังสือนี้ให้ไออ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกเขาว่าแบบเพราะไอกลัวว่าถ้าไอตายแล้วยูจะอยู่ไม่ได้
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ